มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนน้ำป่าทะลักรอบ 2 ชาวบ้านแห่หนีปิดโรงเรียนไร้กำหนดค่ะ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 23 กันยายน 2563 เกิดพายุฝนตกหนักบนเทือกเขาภูแลนคา ทั้งวันทั้งคืนนะคะ เกิดน้ำป่าสีแดงขุ่นไหลทะลักลงจากเทือกเขามาสมทบกับน้ำป่าที่ไหลลงมาจากน้ำตกผาเอียง แล้วทะลักลงลำห้วยชีลองนะคะ ล้นตลิ่งไหลทะลักเข้าท่วมพืชผลทางการเกษตร ศูนย์เด็กเล็ก วัดวาอาราม แล้วก็ร้านค้าบ้านเรือนของราษฎรนะคะ ที่อยู่ตามพื้นที่ต่ำ ต่อเนื่องหนักสุดนะคะที่บ้านชีลองใต้หมู่ที่ 6 ตำบลห้วยต้อน อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ถูกน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตร จมบาดาล ประชาชนต้องขนของหนีน้ำไปไว้ที่สูง โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ ต่างพากันมารับลูกหลานอพยพนักเรียนโรงเรียนชีลองใต้วิทยากลับบ้านกันโกลาหลค่ะ ประชาชนกว่า 200 ครอบครัวนะคะ น้ำยังคงหลากท่วมขยายวงกว้างต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ น้ำที่ท่วมยังไม่มีทีท่าจะลดลงง่ายๆ เพราะว่าขณะนี้ฝนกำลังตกหนักทั้งในหมู่บ้าน และบนเทือกเขาภูแลนคา ยังคงมีประมาณน้ำจำนวนมากยังไหลลงจากเขาอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ทางอำเภอต้องประกาศแจ้งเตือนราษฎรให้รีบเก็บทรัพย์สินมีค่า ขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะคะ ในช่วงนี้จะจัดเจ้าหน้าที่ติดตามแล้วก็เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงเป็นการด่วนค่ะ ด้านนายธนกิจ รักจันยาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านชีลองใต้ ตำบลห้วยต้อน อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนัก บนเทือกเขาภูแลนคาทำให้น้ำป่าสีแดงขุ่นจำนวนมากนะคะ ได้ไหลมาสมทบกับน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกผาเอียง แล้วไหลลงลำห้วยชีลองและไหลทะลักลงลำห้วยชีลองที่ไหลผ่านท้ายหมู่บ้าน มวลน้ำจำนวนมากได้ไหลเอ่อล้นเข้าท่วมตลาดร้านค้าบ้านเรือนประชาชน ที่ตั้งอยู่กลางชุมชนประชาชนต่างพากันขนข้าวของ ผู้ป่วยคนชราหนีน้ำขึ้นที่สูงอย่างโกลาหลค่ะ ซึ่งขณะนี้ยังพบว่าปริมาณน้ำยังคงไหลลงจากเขานะคะทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ